Hi hi สวัสดีครับพี่แก่ยืนนั่งเข้ามาหน่อย
วันนี้เราจะไปทะเลกันนะคะกำลังไปบ้านพี่อ่อน
ที่ไหนครับที่ไหนเราจะไปทะเลที่ไหนครับ
บ้านสละแหลม
ตอนนี้เรากำลังเดินทางด้วย
รถไฟฟ้ามหานคร ตอนนี้กำลัง ไปแล้วกระซิ่งนิดนึง ตอนนี้ซิ่งไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอช้าช้าช้าไปหน่อย แล้วไปเจอกันที่บ้านในอ่อยนะทุกคน
มันแบบมันไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้คือเรากำลังคุยเรื่องประสบการณ์การทำงานของพ่อ
ขนาดเนี้ย ใช่ ใช่
ของอัปป้าของอ๋อยนะคะ ก็คืออยู่ดีก็เป็นประสบการณ์ของการทำงานของพ่อซะงั้น
อืม ใช่
คือนี่ไม่เข้าใจคืออะไร
ยี่
ไม่จริง
พ่อบอกว่า20 ปี
เธอ20คือ 20
นี่บอก 10 ปี
อันนี้คือ10คือลูกจริงไหม
10ปีจริง
ต่อครึ่ง
คือลูกจริงไหมอันนี้คือไม่รู้คืองง
ควรลง ควรลง
คนลงได้แล้วค่ะ
มันแบบนี้มันไม่ได้
อันนี้คือเธอมาปลอมเป็นลูกสาวเขาเหรอยังไง
ใช่
อ่ะแล้วถ้าให้กูลงใครจะเข้ามา
มัน
ก็ฉันไง
เออ
ฉันก็จะเข้าเป็นลูกสาว
ใช่ ไม่คือมึงลงตรงนี้แหละไม่ต้องไปแล้วบางแสน
ใช่ลงไปเลยเดี๋ยวพวกกูไปกันเอง
ใช่
แรงมาก
มันน่า
เออ
จะเอิงเอย อ้าวไปไหนก็ว่าไปไหนอ้าวไปที่ไหนอ้าวไปแล้ว อ้าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะมาร้องไปบางแสน บางแสนก็ว่าบางแสนอ้าวไป ต่อสิ
หมดมูเลย
ไม่นะสิ
Are you okay? โอเค
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนั่งข้างนี่มันดีจริงๆเลยเนาะ
ไม่ได้ลมเลยนั่งกลางอ่ะ ไอ้เหี้ย คือจะบอกว่าเมื่อกี้ พ่อ ขับไอ้นี่ใช่ปะขึ้นเนินอ่ะ กูจะบอกว่า กูลงล็อกพอดีเลยวิที่ไหนวะตอนนั้น เจอตำรวจบอกนะกูปิดนี่ก่อน เอาเฮียแงน เฮ้ยหรือว่าขึ้นเลย ไม่ ลูกชิ้นเหรอ อุ้ยเฮียเอาดอง ไปฮะ
แล้วมันไม่เห็นนะ
โอเค นั่น
เอาวางไว้ข้างบนไม่ได้หรอ
ไหน ได้ ไม่เอาสิ โอ้นั่น
ของกูคายหมดแล้วแน่เลย
เราเหรอ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่บางแสนนะทุกคน
ไปเมียนเอ้ยไปกัมพูชาค่ะ
มาทำงานปอยเปตครับ อ้าวหมดเนจี้แล้ว ช่วยพ่อดูทางนะทุกคน ฮิฮิ เราจะเป็น beauty blogger
สรุปใครตื่นเต้น
เอ้ยกูไม่ได้ตื่นเต้นนะเว้ย ไปเฮียอะไรกัน
นั่งรับลมไง
ก็เย็นดีนะ ห้า สี่ สาม พอนาคา สีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลังก่อน จากไป
ลูกฉันจะบวช
ถึงข้าวแล้ว พอนาคา สีกาขอสั่งเอาน้ำตาไหลหลังก่อน จากไปแล้วถึงข้าวแล้วน้อยแต่ขอลาก่อนอ้าวไปไอ้เหี้ย ต้องเอาจีวรมาห่มกลาย ปฏิบัติแบบองค์พระสงฆ์ รัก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  อันนี้นะฮะอันนี้นาคอันนี้นาคนะฮะ ไหว้พระ อันนี้ถือหมอน
Welcome to ชลบุรี เย้ เย้หนึ่งมือเเย้ เย้
มาค่ะมา
ไอ้ชาร์จไปไหนอ่ะ เห็น พอยัง
มึงระวังด้วยนะ
Go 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 โบกมือนะครับ โบกมือหนะครับ
อันนี้คือว่าอะไร
เห็นไหมแบม เห็นไหม
โอ้นั่นค่าสังฆทาน
กานา อุ๊ย feel อันนั้นมากเลยอ่ะเด็กทัศนศึกษา ตรงไหนอ๋อย ไม่ไหนหรอ ไปกันต่อ อุ้ยทำไมทุกคนเดินเป็นแถวแบบนี้น่ารักมาก น่ารักมากค่ะเพื่อนๆทุกคน
ว่าแล้ว ตรงนี้เราเนียนมากทุกคน
อะไรนะคะพี่แบม
ตรงนี้เราเนียนมากเลยค่ะ
ว้าว so beautiful เป็นวิวที่ perfect ที่สุด เป็นอะไรที่สวยมากนะคะท่านผู้ชม ก็ไปกันต่อ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็กำลัง จัด องค์ประกอบในการถ่ายรูปนะคะ เขากำลัง
พรีเซนเตอร์ของอ๋อย ดีไซเนอร์
เหมือนผู้ชายเลยแบบ
อ๋อย
ค่ะ
นี่นะคะเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมาก
และนี่คือผู้หญิงที่ดื่มเนเจอร์กิฟ
ไปเกาหลีเหนือกัน
คิมจองอึน เป็นไรเป็นไร
พ่อ ขอโทษนะคะ แล้วพ่อ
อะไรนะพี่แบมดูสิทำไมอะไรนะพี่แบมเป็นอะไรพี่แบมเป็นอะไรนะคะ
ไม่ใช่พ่อ
หมายถึงว่า
ไหนนะคะพี่แบมเป็นอะไร
เกือบอ่ะ
โอ้ my god FC ทุกท่านนะคะก็คือถ้าท่านใดนะคะ ถ้าท่านใดนะคะเห็นใจนะคะแล้วอยากว่าร่วมสมทบนะคะเงิน
โอ้ my god
ตอนนี้นะคะพวกเรา
ว่าพ่อมันในงาน
ชาวนักท่องเที่ยวนะคะกำลังเดินทางกันแล้ว
ตรงเนี้ยลมไม่เยอะถ่ายรูปสวย
ดูนะคะท่านผู้ชม เรากำลังเดินทางนะคะ ระวังรถค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาน้ำ
อีเหี้ย
ท่าดาม ตอนนี้อยู่ไหนคะพี่
อะไรนะบางแสน
บางแสนนะคะพี่
เขาสามมุก
อย่าตอนนี้อยู่หาดเขาสามมุกนะคะพ่อแม่พี่น้องสมุทรสาครเป็นบรรยากาศที่ดีแห้งนะคะมื้อนี้ อดจ้าองศาก่อไอทัดจ้าองศาก่อไอทัด
ประมาณกี่องศาตอนนี้
เกี่ยว
สัมผัสได้ก็40อยู่แล้ว
ไปเดินไป
40 องศาบัดติพี่ไปเฮาสั่นไป
คุยไปอ่ะคุยไป
จังไดมื้อนี้เฮาคือได้มาผ่อนคลายเพิ่นว่าผ่อนคลายอยู่แถวนี้เฮ้ออันอายก็เอื้อย ฮะอายเอื้อย
มันผ่อน วันหยุด
อ๋อมาวันหยุดปฏิ
วันแรงงาน
แล้วทำไมต้องอีสานตามมันด้วย
วันแรงงาน <laughs> อันวันแรงงานมาตีอันสมัยกันเลยแบบว่า
ทุกคนเห็นขอทานไหม
ขอทาน
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง พ่อด่วนด่วนพ่อ
บ่ค่อยสิหอมปานใดแต่ว่า เบิ่งจากสภาพแล้ว ไหม้แห้งนะคะพ่อแม่พี่น้อง
ไป
รู้สึกว่า
เดินตามมานะ
มาเกียว นี่นะคะผู้ร่วมชะตากรรมของเรา
ไฮไฮขอคตอ
ลิงอีสัตว์
อู้
อู้
เปิด
อู้อู้
ต้องเดินไปไหนวะเนี่ย
มาอยากสิบอกเลยว่ามันเป็นมื้อที่ มื้อนี้ซ้ำมาเศร้าหนาเด้อสุผู้สุคน เฮามาทะเลเพื่อหยัง
การที่เรามาเที่ยวทะเลต้องเหลือ
อันเอื้อยสองเอื้อย อันอีหยังคือเสน่ห์ของทะเล เสน่ห์ของทะเลมันอยู่หม่องใด
ลม
ปาดลมไป
ทะเลของทะเลก็คือแดด
อันอู้ยเอื้อยเอื้อยเอื้อย เบิ่งวิวเบิ่งวิวเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งวิวเบิ่งวิว ไป ค่ะนะ
ทัด มึงมาอุ้มเพื่อนมึงเลย
ค่ะโอ้โหนายเจ้าสาวผม
คือกะว่าจังสีนอ
เยี่ยมมาก
อัน
เฮ้ยกูขอน้ำเย็นข้างหลังของพ่อ แล้วการแดกน้ำด่วน
เดี๋ยวไม่เอาอะไรเลยนะมึงอ่ะ
รักนะ ไปกันปะ
พัด
I love you I love you ช่วยกูด้วย
นี่นะ กูจะผลักมึงไปหามันได้
แกถ้าเขาเขิน อาการเขินเขาเป็นอย่างนี้เลยตลอด
อะไรอ่ะ แกซื้อกางเกงใหม่ปะ
ระวังรถนะ
100 อุ้ยเนี่ย เอาอะไรอะ
นี่เดี๋ยวกูทำโกก่อน
แบบรับกูแบบแบบรับกูแบบแบบรับกู ไอ้เหี้ยทำไมโกยาวจังวะ เด็กไอ้ขับรถทำไม มาเอาหน่อยเราไปเล่นบอลเล่ มาเอาหน่อย ได้แล้ว อีเฟิร์สฝั่งคนแก่ สนามนี้จะเล่นไหน ไปลงแรง ทำไมมันแบบ รู้แล้วค่ะ พี่คนสวยน้องไปหาแล้ว นี่ผมน้องพี่แล้วเนี่ย พี่ผม
โอ้บรรยากาศดีมาก ชอบบิกินี่อ่ะ เฮ้ย เหมือนเราได้มาฮิวใจเลยอ่ะ
จริง
แบบว่าเราอ่ะ หลังจากที่เราเหนื่อยกันมานานนะคะทุกคนเทอมนี้เป็นอะไรที่สาหัสมากเราก็ได้มาพักผ่อนหย่อนใจที่
แต่ดูเพื่อนมึง
เฮ้ยบรรยากาศคือดีมากแล้วเป็นไรเอ่ย เราจะไปผัด
ไอ้เหี้ย ยังไม่ได้ทันได้ถ่ายคลิปบิกินี่เลยอีดอก
คนละ150ต่อรอบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เนี่ยเราก็6 คนพอดีบานาน่า
มึงช่วยดูไอ้เกี๊ยวด้วยนะ ดูไอ้เกี๊ยวด้วย ให้เกี๊ยวไว้นั่งตรงกลางดิ มึงให้เกี๊ยวนั่งตรงกลาง พี่แป๊บนึงมันยังไม่ได้ขึ้นเลย ไปเร็วๆ ไปขึ้นเลยเกี๊ยวเร็วๆ วุ่นวายว่ะ จับดีๆจับให้แน่นนะเกี๊ยว เออ เออ โอนค่ะ ให้โอนได้เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูอันนี้ก่อน ผู้ประสบภัยทั้งสาม ผู้ประสบภัย เป็นไงบ้างคะ
So good very yummy
อร่อยเหรอ
อร่อยมากน้ำทะเลอ่ะ
ย้อย
มันเปรี้ยว
จากบทความครั้งนี้ ได้ตัวอีตัวแล้ว อีตัวแกล้ง
ทำไมคิ้วหายเหรอ
มึง
อะไร
อีตัวแกล้ง
อะไรนะ อะไรหายนะ
กูไม่ได้แกล้ง
คิ้วหาย
ตื้นเลยอ่ะ
เกี้ยว
เสียงเปลี่ยนละ
อีตัวแกล้ง
เกี้ยว
อีตัววาย อันนี้เรียนพลี
แสงสวยมาก
กูตัวเราแบบไปรอไปลง
มึง แสงสวยมาก ตอนเนี้ย
เหรอ
เปลี่ยนเสื้อไหม
มึงดูดิ
โอ้
สักรอบเหรอจะกลับบ้านแล้วเนี่ยปะ เอาถูก ราคาผู้โดยสารตั้งให้
ห้าคน